สวัสดี <coughs> ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับนะผม Freddy ก็ทุกคนอยากให้ทำ content อะไรนะครับ ก็มาคอมเมนต์ได้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ก็นะ Freddy วันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะเออแต่ลืมบอกไปนะ ก็ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ โอเคไหมก็ไม่ได้เตรียมบทอะไรพูดมามากนะ ก็จะมีแค่นี้แหละนะ เออโอเค อ้าว อ๋อ ก็ถ้าใครอยากได้ content อะไรก็มาคอมเมนต์ได้นะตอนนี้หัวไม่มีอะไรจะคิดแล้วช่วยด้วยเออ เออช่วยด้วยทุกคนหัวแบบตอนนี้แบบเต็มไปด้วยแบบขยะ100เซลล์นะในสมอง ตอนนี้แบบไม่รู้มีอะไรนะ ตอนนี้มีแต่ Skibidi แล้วก็ Freddy นะ แค่นี้แหละ ในหัวมีแค่นี้แหละนะไม่มี content อย่างอื่นเลยนะ ในหัวไม่มี content จะคิดแล้วนะ ก็ให้ท่านผู้ชมไปช่วยคิดกันหน่อยนะ ก็วันนี้นะ ไม่ใช่อังปังนะ แต่เป็น Freddy มาพูดเพราะอังปังขี้เกียจนะ ให้ Freddy มาพูดเนี่ยโอปโตเอ้ยมาโตมาคอยไปเนี่ย โอเคนะทุกคนก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ด้วยนะว่าอยากให้ทำ content เกี่ยวกับอะไรนะ content เล่นเกมหรือว่า <coughs> คอน <coughs> ออกหรือว่า content <coughs> เกี่ยวกับการไอของผมนะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะ โอเคนะมีแค่นี้แหละนะ บ๊ายบาย